ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนล ตั๋งชาแนลบ่ได้ถ่ายไก่เลยฝนตกสองมื้อละ ข้าวไก่ก็เบิดเพิ่งไปเอาข้าวไก่มาครับ เดือนนี้เบิดไปแล้วสามบ่ทันสิ้นเดือนอยู่ ตอนนี้เหลือเงินแค่สองร้อย โอ้เหลือเงินแค่ซื้อสองสอบ เอามาสองสอบ ตาไก่แก่งเพิ่นว่า รถก็ห้าง คนก็ห้าง กินข้าวนำคนนี่ล่ะมื้อนี้ เนื่องจาก ออกไปหยังล่ะทั้งพุ่นน่ะ มันกินหลายเลยเถาะเปลือง ออกไปก็เข้ามาบ่ได้เด้อบัดพญาเพิ่นโอ้ย เอ้ามีฮอดไข่หน่วยหนึ่งอยู่นี่โอ้มดแดง มดแดงกัด โอ้เหือนหางมาหกว่ะ มดแดงกัด โอ้ โอ้ย <laughs> มุดเข้าไป โอ้ แหน่ แล้วนั่นก็เข้าไปหยังล่ะนกเขาน่ะ เอากินข้าวซะก่อนซั่น กินข้าวซะก่อนจั่งเมือ เฮ็ดได้อีกตัวใหญ่สองตัว บ่เข้าไปทางในดอกมื้อนี้ ผ่านไปเลย ตัวเล็กตัวน้อยกำลังน่ารัก เขาน้ำข้นอยู่โอ้ยมดแดง มดแดงกัด ให้เป็นเวลามันจะกลับบ้านตรงเวลาไก่ฮอดยามมันก็สิมานั่งท่าเรา มันก็จั่งฮอดเวลามันก็จั่งหลบมามันจั่งบ่ไปเรือนเพิ่น อืมอย่าให้กัน กรุณาอย่าให้กัน อืม คนกินข้าวกับหยังล่ะบัด เงินไปซื้อข้าวให้ไก่เบิดล่ะ คนบ่ได้คนบ่มีแนวกินแหล้วเงินซื้อกับข้าวเบิดน่ะ อย่าตอดกันอย่าตอดกัน รู้สึกว่าอยู่ทางนอกมันจะหลายกว่าอยู่ทางในอยู่เดะ เป็นหยังคือออกมาทางนอกดีแท้อยู่ทางในคือจั่งเกลือหลายกว่าทางนอก รังมดแดงอยู่ไสว่างหั้น มันคือมา กัดคักกัดแน่โอ้ยรัง อ้าวนี่มุดเข้ามานี่พอดีว่างหั้น มีไข่อยู่หน่วยหนึ่งอยู่หั้น ป่าดงดิบ จะมีงูเหลือมแฮง แน่ ตัวนี้ผมมักตอดลูก ใช่เมียตัวนี้มันมักตอดลูก อ้ายนกเขาก็ไปออกบ่ได้ ไม่จับแนวเว้ย หมดแล้วหมดแล้วมื้อนี้พอก่อนมื้อนี้พอก่อน มื้ออื่นจะกินแต่ซุมอยู่ในสอบมันบ่ทันไขดอก มันหมดแล้วมันหมดแล้ว ไอ้เมียตัวนี้งามเด้นี่ ใครอยากได้จองเลยเด้อ ให้ได้จองไปเลย แบ่ง แม่นี่ก็ให้ลูกงามเลย ขางามงามให้ลูก ตอดก็ดีแท้ๆอืม พอแล้วพอแล้วมื้อนี้ นกเขาตัวนี้เขาไปหยังน่ะ ไปออกมา ออกไปนกเขา ไปอาลาด บอกว่าอย่าหายกัน ฝนตกมาสองมื้อแล้วจื้นเจอเบิด ตกแห้งน้ำจนสิท่วมให้นาท่วมเลย มื้อนี้ก็ตกตั้งแต่ ไอ้เช้าฮอดเที่ยง บ่ายมาแดดออกคุ้นครึ้มมาอีกแล้วพู้น พู้น ฟังนี่แดดฟังพู้น เมฆก้อนใหญ่ๆเด้อพู้นมาแล้วมาแล้ว หน้าบ้านไก่แก่หน่อยสะละมอ ซาละมอ เหมือนป่าดงดิบเฮือนก็ได้ หาคนก็ไปหากินข้าวก่อนบัด ไก่กินแล้วก็กี้คนบัด